สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 227 นะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ หน้า 227 นะคะ เราข้ามหน้า 226 มา เพราะว่าเราทำรายงานส่งคุณครูแล้วนะคะ ในหน้านี้นะคะ เป็นท้ายบทของเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ มาดูหัวข้อที่ 3 เขาบอกให้นักเรียนยกตัวอย่างวัฒนธรรมในชุมชนของตนเองและชุมชนอื่นมาอย่างละ1วัฒนธรรม จากนั้นเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างลงในแผนภาพความคิดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกันนะ มีวัฒนธรรมในชุมชนของตนเองและของชุมชนอื่นใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายวัฒนธรรมอะไรดี เอาที่มันเป็นเรื่องเดียวกันดีกว่า เราจะได้เขียนลงไปในความเหมือนได้เนาะ ถ้าเป็นเรื่องทางภูมิศาสตร์นะคะ คุณครูยกตัวอย่างวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟและกันของชุมชนบ้านผู้เตยนะคะ งั้นเราเขียนเลยนะ วัฒนธรรมในกรอบซ้ายก่อนนะคะ วัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟ จริงๆเป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานใช่ไหม แต่ว่าเราก็ทำการเกษตรกันโดยส่วนใหญ่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ ในชุมชนบ้านผู้เตยก็เลยจัดวัฒนธรรมนี้ จัดประเพณีบุญบั้งไฟนี้ขึ้นมานะคะ มาดูว่าบุญบั้งไฟปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมดังกล่าวก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ เพราะเป็นความเชื่อเรื่องของฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลมีความแห้งแล้งนะคะ ถ้าเกิดเราจัดพิธีนี้ก็จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ฝนตกเนาะ ทีนี้มาดูวัฒนธรรมของชุมชนอื่น คุณครูยกตัวอย่าง ชุมชนอื่นเลยนะ เอาเป็นประเพณีบวชป่านะคะ เคยได้ยินไหม ประเพณีบวชป่านะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมดังกล่าว ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์เหมือนกัน ทำเครื่องหมายถูกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนรายละเอียดข้างล่างมาดูในชุมชนของตนเองก่อน เมื่อกี้เราเลือกประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ลักษณะภูมิประเทศนะคะ แห้งแล้งนะคะ แห้งแล้ง คนในชุมชนจึงเกิดความเชื่อ เขียนตามกันไปเลยค่ะ จึงเกิดความเชื่อว่า การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือใครคะ พญาแถนใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ นี่นะคะ เขียนด้วยลายมือ เพื่อให้ ช่วย ดลบันดาลนะคะ ดลบันดาลให้อะไรคะ ให้ฝน ตก ตาม อ่านออกไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ฤดูกาลนะคะ ลักษณะภูมิประเทศแห้งแล้ง คนในชุมชนจึงเกิดความเชื่อว่าการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ช่วยดลบันดาลให้ฝนตกตามฤดูกาลนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูในพิธีบวชป่า ประเพณีบวชป่านะคะ เป็นประเพณี ที่เกิดขึ้นในชุมชนที่มีป่าไม้มากนะคะ ก็คือทางภาคเหนือ ของประเทศนะคะ เกิดขึ้น ในพื้นที่ ที่มี ป่าไม้มากนะคะ แต่มี ปัญหา เรื่อง การลักลอบทำอะไรคะ พอมีต้นไม้ใหญ่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ คนในชุมชน ทำ พิธีบวชป่า เพื่อ ปลูกฝัง ให้ร่วมกัน รักษาป่านะคะ เด็กๆจะเห็น บางทีในสารคดีต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่ใหญ่แบบ5คนโอบ10คนโอบอย่างนี้เลยนะ เขาก็จะเอาผ้า จีวรพระนะคะไปห่มต้นไม้ทำพิธีเขาเรียกว่าเป็นพิธีบวชป่าใครจะมาตัดไม้ทำลายป่าก็จะต้องคิดก่อนว่าเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะตามต้นไม้เหล่านี้นะคะ ก็เพื่อ ปลูกฝังให้ร่วมกันรักษาป่านะคะไม่ตัดไม้ ดังนั้นในความเหมือนของประเพณีของทั้งสองชุมชนทั้งของเราเองและของชุมชนอื่นเหมือนกันตรงไหนคะ เหมือนกันตรงที่เป็นประเพณีที่เกิดขึ้น เป็นประเพณี ที่เกิดขึ้น จากอะไรคะ ปัจจัย ทางภูมิศาสตร์ นะคะ เหมือนกันโดยตั้งใจใช่ไหมคุณครูตั้งใจให้มันเป็นเรื่องปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ทั้งสองเรื่องเลยนะคะเราจะได้มากรอกข้อมูลในเรื่องของความเหมือนได้ มาถึงตรงจุดนี้นะใครไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้ก่อนนะ เราก็ลงมือเขียนตรงนี้นะคะเขียนตัวเล็กหน่อยนะคะแต่เขียนให้อ่านออกนะคะ มาดูด้านล่าง เขาบอกให้นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ สรุปได้ว่ายังไงทำด้านบนเสร็จแล้วมาต่อด้านล่างเลยนะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ และสังคมนะคะทั้งสองด้านนะ ก่อให้เกิดเดี๋ยวนะคะอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นมา ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมในชุมชนขึ้นนะคะ อาจมีลักษณะเหมือน หรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นตัวกำหนด นะคะพอจะสรุปได้อย่างนี้นะคะ ว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์และสังคมก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมในชุมชนขึ้นอาจมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเป็นตัวกำหนด นะคะ อย่างชุมชนของเรานะเราอยู่ในภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคเหนือตอนล่างแต่เราก็ยังมี พิธี ประเพณีบุญบั้งไฟใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่ทำการเกษตร ถ้าเมื่อใดเรารู้สึกว่าคนในพื้นที่ เห็นว่าเป็นช่วงที่ฝนตกไม่ตามฤดูกาลก็จะต้องทำพิธี นะคะ เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นความเชื่อหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่ไม่ใช่เราไม่ได้อยู่ภาคอีสานนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของพื้นที่เป็นตัวกำหนดนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไป 3 บรรทัดนี้นะ เป็นการสรุปความเข้าใจเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ เสร็จแล้วในหน้า 228 229 นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดของเรื่องนี้ 10 ข้อนะคะ มาดูว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่งคำตอบใน 10 ข้อกลับมาให้คุณครู ในหน้า 227 ไม่ต้องส่งมานะคะ เดี๋ยวเอาหนังสือมาตรวจทีเดียวนะคะ แต่ต้องไปเขียนให้เรียบร้อยนะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ